เชิญค่ะ
ครับ ครับ
หายไปแล้ว
อ้าว ขึ้นไหม เอมหายไปแล้ว เอม
อ่ะมาแล้วมาแล้วช่วยสไลด์โชว์โอเคค่ะเชิญ
ได้ไหมอ่ะ
มาแล้วค่ะเชิญค่ะ
ขึ้นแล้วครับ ครับ กลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับ
อาจารย์
ผมเป็นตัวแทนของกลุ่มหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาเป็นเอ่อ present เรื่อง Push and Pull นะครับ ของยี่ห้อครีมเปลี่ยนสีผมยี่ห้อ Roland นะครับ กลยุทธ์ที่เราจะใช้อะครับ ก็คือเป็นเราจะใช้เป็น Push กับ Pull ในแคมเปญแรกคือ New Hair New You นะครับ ลูกค้า เอ่อ <laughs> อาจารย์ครับ ก็คืออันแรกเราจะใช้เป็นกลยุทธ์ของ Pull ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Push สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือในการช่องอันแรกนะครับ เราใช้การโฆษณาผ่าน Facebook ทางออนไลน์ทางเพจของตัวเองครับ แล้วก็เพจชื่อดังที่มีการเราก็จะใช้เป็นเพจพวกปันโป หรือว่าเป็นเพจร้านที่แบบร้านทำผมดังๆ โดยการฝัง Affiliate Link นะครับ แล้วก็เพื่อให้ร้านน่ะชักชวนลูกค้าเข้ามา แล้วก็กลายเป็นค่าคอมของ Influencer หรือว่าของเพจนั้นๆนะครับ แล้วก็โดยการใช้เป็นแบบเทรนด์ทำสีผม เช่น Lisa Blackpink นะครับ แล้วก็ในการที่เราเราจะปักเป็นลิงก์ ยู ที เอ็ม อะครับ โดยการเราจะใช้ ไลน์ แอด ไลน์ แอด ของเป็นแบรนด์นะ ไลน์ ไลน์ แอด ของ Roland นะครับ เพื่อให้ลูกค้าสามารถกด add ไลน์ปุ๊บ แล้วก็คือกดเข้าไปได้รับคูปองทำทรีทเมนต์ฟรี จากร้านที่ร่วมเข้าโครงการ ก็คือร้านที่เป็นตัวแทนของเรา ในกรณีของ Pull ครับ แล้ว Push ก็คืออันนี้คืออันแรกใช่ไหมครับ เราก็จะให้ร้านซาลอนนะครับ เอ่อ ซื้อสินค้าเป็นสต็อกครับ เป็นสิบ สิบ ตั้งแต่ สิบ ลังขึ้นไป คือเพื่อเข้าร่วมโครงการที่เราทำแคมเปญนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือทางร้านจะได้รับเอ่อ เอ่อ ผลิตภัณฑ์ทรีทเมนต์ที่ทางบริษัทจะจัดให้ฟรี แล้วก็ค่าทำทรีทเมนต์ที่เราจะแถมให้ลูกค้าในที่ที่ทุกทุกทุกคนที่เข้าร่วมแคมเปญในการกดใช้โค้ด แต่ตรงที่ตรงโค้ดตรงของ Pull Strategy อะครับ ตรง add ไลน์จะมีการ add เพื่อเพื่อไปเก็บโค้ดใช่ไหม แล้วก็จะมีการเก็บข้อมูลของลูกค้า แล้วก็ให้ลูกค้าสามารถเลือกร้านที่เข้าร่วมโครงการว่าจะไปทำร้านไหน โดยการระบุวันหรือระบุระบุเพื่อให้ร้านเตรียมตัวในการที่จะแบบเผื่อมีลูกค้าอยากได้รับทรีทเมนต์ไปเลยในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ในแคมเปญแรก New Hair New You อันนี้ของในกรณีที่เราส่งเสริมการขายกับเอ่อร้านทำผมนะครับ อันนี้คือในกรณีร้านทำผม แล้วก็อีกกรณีหนึ่งครับ จะเป็นกรณีของเป็นอันที่สองนะครับ จะเป็น Special Deal for You ครับ อันนี้จะเป็นเป็น Push แต่อันนี้เราจะไปส่งเสริมการขายกับร้านที่เป็นร้านเอ่อร้านที่เป็นร้านขายอุปกรณ์ทำผมครับ โดยการ Push ของเรานะครับ อันนี้เราจะเป็นเป็น Push มากกว่า Pull นะครับ ก็คือเป็นเอ่อเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับ ก็คือ Push อันนี้คือเราจะแยกเป็นสองส่วนครับ ก็คือในส่วนแรกเราจะให้เป็นทีมเซลล์ของบริษัทนะครับ ในการให้ตอบแทนค่าคอมมิชชั่นกับทีมพนักงานขายนะครับ โดยเหมือนว่าหักยอดให้ว่ายอดให้เราเราอาจจะแบ่งส่วนแบ่งส่วนหนึ่ง หรือว่าอาจจะคิดเป็นค่าคอม สองเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายให้กับเซลล์ที่ไปไปช่วยเราทำยอดนะครับ อันดับหนึ่ง แล้วก็ ส่วนที่สองคือให้กับร้านค้าก็คือซื้อครบตามยอดที่กำหนดอาจจะเป็นแบ่งแบ่งเป็นไตรมาสหรือเป็นปีสะสมยอดสมมุติถ้าเป็นตอนสิ้นปีอะครับอาจจะสะสมยอดแถมแถมทองว่าซื้อครบสมมุติซื้อครบ หนึ่งแสน บาทแถมทองยี่สิบห้าสตางค์หรือว่าครบยอด ทั้งปีอ่ะสามแสนบาทได้ทริปท่องเที่ยวหรือว่าเอาค่าเอายอดแต่ละทั้งหมดอะครับมาแลกที่อาจจะคิดเป็นเป็นดาวหรือว่าเป็นแบบซื้อยอดสอง ซื้อยอดยอด สองพัน บาทได้หนึ่งดาวแล้วก็นำดาวครับมาแลกเป็นผ้าเป็นแบบของสมนาคุณอื่นๆเช่นผ้าคลุมผ้าขนหนูหรือกระเป๋าใส่อุปกรณ์ทำผมครับ นะครับในส่วนของของของ Push นะครับแล้วก็ตัวของ Pull ของ Special Deal for You ครับก็คือจะทำการส่งส่งเสริม ผ่านทางออนออนไลน์ครับ Facebook เมื่อลูกค้ามาซื้อครีมของเราก็อาจจะผู้ผลิตซื้อกล่องแรกในราคาเต็มแล้วก็กล่องที่สองอาจจะเป็นราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ ของร้านครับในกรณีที่เป็นร้านขายส่งอะครับ ของของกลุ่ม ของกลุ่มหนึ่งครับ
เรียบร้อยเนาะ ดีงามมาก ไม่ทราบทำงาน marketing ป่ะคะ
ใช่ครับ
ในกลุ่มเนาะโอเค แล้วทำ trade marketing ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นั่นรู้หมดเลย <laughs> คือเข้าใจกลไก เอ่อแล้วเราทำแคมเปญหนึ่งได้ดีมากนะคะ New Hair New You นะคะ ก็คือ เราไปทำ pull ก่อนให้ consumer เขารู้ตัวว่าถ้าเขาลงทะเบียนเขาจะได้ treatment ฟรีนะคะ แต่ว่าเป็น treatment ที่ระบุว่าจะไปใช้บริการที่ร้านไหน แล้วเราก็ไป sell idea กับทางร้านว่า ตอนนี้ consumer จะเข้ามาทำผมเปลี่ยนสีผมกันเยอะ โดยเรามีครีมเปลี่ยนสีผมและทรีทเมนต์ในราคาที่พิเศษให้กับทางร้าน นับจำนวนแล้วเท่ากันเป๊ะมันก็คือในแคมเปญเดียวกันนั้นทางร้านจะไม่มีทางเอาทรีทเมนต์เราไปขายที่อื่นได้ถูกไหมเพราะว่ามันเป็นการทำทรีทเมนต์บน pull ที่เราวางเอาไว้นะคะ อันนี้ก็คือแคมเปญที่หนึ่ง อันนี้ดีมากชมนะคะ สำหรับแคมเปญที่สองนะคะ Special Deal for You เนี่ยอาจารย์คอมเมนต์นิดเดียวคือว่า ตอนที่เราทำ Pull Strategy อะค่ะ เราแคมเปญนี้จะใช้กับร้านขายอุปกรณ์ทำผมถูกไหม ตอนเราทำ pull เนี่ยเราต้องนึกก่อนว่า pull คือการดึงลูกค้าที่ช็อปในร้านอุปกรณ์ทำผมเข้าไปซื้อในร้านอุปกรณ์ทำผมเหล่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราทำ โฆษณาใน Facebook จากโรแลนด์ หมายถึง Nationwide อย่างเงี้ยแล้วเราให้ลูกค้าไปรับสิทธิ์ ได้สิทธิประโยชน์ที่ร้านขายอุปกรณ์ทำผมเนี่ยอาจารย์ว่ามัน มันจะ waste แล้วทำให้ลูกค้าเข้าใจผิด ลูกค้าอีกส่วนหนึ่งจะเข้าใจผิด ถ้าทางออกเนาะให้เราไป ad ในเพจหรือ media ของร้านอุปกรณ์ทำผมเถอะ โดยที่เราก็ support เขาด้วยการทำคลิปวิดีโอ หรือทำโปรโมชั่นใด ๆ ให้กับเพจนั้นทำทีเป็น ad ของเพจนั้นไปเลย เพจของร้านอุปกรณ์ทำผมอะค่ะนะมันก็เท่ากับเราทำ pull ของลูกค้าที่ร้านให้กลับมาซื้อซ้ำโดยที่เรามีแคมเปญรองรับให้กับทางร้านด้วยนะคะ เคลียร์ไหมคะ งงไหมคะ
ไม่ไม่งงครับโอเคครับ
เนาะเคลียร์นะแคมเปญสองมีแก้นิดเดียวนะเพราะว่าไป
เนี่ย ครับผม
pull แบบเป็น nationwide แบบนั้นอะมันค่อนข้างจะเอ่อเขาเรียกอะไรอะทำให้ลูกค้าส่วนหนึ่งที่ซื้อใน Modern Trade เขาก็สงสัยอะว่าทำไมฉันไม่ได้ส่วนลดตามที่เธอโฆษณาไว้ในในเอ่อ Facebook ของโรแลนด์แต่ถ้าเราไปทำเป็น ad ad ที่ support นะคะให้กับทางร้านขายอุปกรณ์ทำผมอะมันจะมันจะได้การสื่อสารเฉพาะร้านกับลูกค้าของร้านเองเนาะโอเค ทีนี้การถามนิดนึง ลูกค้าที่ซื้อโรแลนด์ที่ร้านขายอุปกรณ์ทำผมเนี่ย เป็นใครคะ
เป็นคนที่เอาไปย้อมผมเองครับอาจารย์ส่วนมาก
Mainly อ่ะ เดี๋ยวโรแลนด์ต้องทำทำ survey สมมุติคุณอยู่โรแลนด์เนาะทำ survey นิดนึงว่า คนที่ย้อมผมเองอ่ะเขาซื้อครีมเปลี่ยนสีผมที่ไหนเนาะ
อืม
ถ้าเป็นอาจารย์อ่ะ อาจารย์ก็ซื้อ Modern Trade อาจารย์ซื้อท็อปเนาะบางทีก็ไปบูสอย่างเงี้ยนะคะ แต่เท่าที่เดานะ อาจารย์ว่าคนที่ไปร้านอุปกรณ์ทำผมเนี่ยน่าจะเป็นช่างผมมือสมัครเล่นหรือร้านทำผมเล็กๆ ที่เป็นซื้อปลีกอะไม่อยากซื้อกับบริษัทนะคะ แบบร้านในซอยอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็เป็นผู้บริโภคตามชุมชนนะคะ ถ้าเป็นรายย่อยแบบ consumer จริงๆนะคะนะซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นอะ ad ที่จะใช้อ่ะมันก็อาจจะไม่ใช่เป็นคลิปโฆษณา มันอาจจะเป็นแค่ standee อะค่ะ เป็นป้ายในร้านก็ได้อะค่ะเนาะเคลียร์ไหมคะ
นะครับ
เนาะโอเค ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
มันก็จะกลายเป็น local store marketing แทนนะคะ มันไม่ใช่ nationwide นะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับผม